สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเป็นร้านค้าออนไลน์ การเข้า ไลน์ Official ของร้านค้าพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ แอท ไซน์ สี่สองหนึ่ง เอช เค จี เอช ไอ ค่ะ เมื่อเริ่มเป็นเพื่อนกับร้านค้าจะมีข้อความต้อนรับแสดงเงื่อนไขการสั่งซื้อค่ะ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามานะคะ
เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ
ในทุกคลิปของ YouTube จะลงรายละเอียดร้านค้าไว้ คุณลูกค้าสามารถคลิกชมจะมีเบอร์โทรศัพท์และเงื่อนไขการสั่งซื้อ
สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันและรับประกันคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากตกสเปคค่ะ สินค้าชิ้นแรกแหวนเพชรแบรนด์ Tiffany and Co มาพร้อมองค์ประกอบครบใบรับประกันและกล่องสี turquoise ค่ะ เรือนแพลทินัม เก้าร้อยห้าสิบ หนัก สามจุดสาม กรัม ประดับเพชร ยี่สิบ ตัง มาพร้อมใบ cer เป็นเพชรน้ำ เก้าสิบแปด F Color ความสะอาดอยู่ที่ วี เอส ทู Cutting Polishing Symmetry อยู่ที่ สาม Excellent ค่ะ เพชรไม่ติดฟลูออเรสเซนต์นะคะ แหวนเบอร์ สี่แปด ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท มาพร้อมใบรับประกันขนาด เอ สี่ เป็นภาษาญี่ปุ่น พร้อมใบ cer ของ Tiffany and Co เป็นปกแข็ง งานชิ้นนี้เป็นงานหลุดจำนำของญี่ปุ่น ที่เจ้าของเดิมรักษาดูแลมาอย่างดี มาพร้อมกล่องสีฟ้าสี turquoise สีประจำแบรนด์ของ Tiffany and Co ทั้งกล่องในกล่องนอกสภาพใหม่กริบ ได้องค์ประกอบไปพร้อมเหมือนซื้อมาจากแบรนด์เองเลยค่ะ Tiffany and Co เป็นแบรนด์ jewelry เก่าแก่ กล่องสีฟ้าสี turquoise เป็นสีประจำแบรนด์ที่จดลิขสิทธิ์การใช้ ใช้มายาวนานกว่าเกือบสองศตวรรษ งานแบรนด์คุณภาพราคาย่อมเยา เหลี่ยมเพชรความสะอาดสมกับเป็นงานแบรนด์ค่ะ แหวนทับทิมสยามล้อมเพชร เรือนแพลทินัม เก้าร้อย หนัก สี่จุดสี่หนึ่ง กรัม ประดับทับทิมสยาม ศูนย์จุดเก้าหกเจ็ด กะรัต มาพร้อมใบ cer ญี่ปุ่นและใบ cer ไทย เพชรรวม ศูนย์จุดสี่แปด กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง ศูนย์จุดแปด คูณสูง หนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้เช่นกันค่ะ เป็นแหวนของญี่ปุ่น ด้านในของก้านแหวนตอกวัสดุ กะรัตพลอยและกะรัตเพชรไว้ค่ะ ทับทิมสยามจัดว่าเป็นพลอยหายาก เพราะปัจจุบันไม่มีแล้วนะคะ ต่างชาติให้ค่าทับทิมไทยว่าเป็นราชาแห่งอัญมณีค่ะ เป็นงานแหวนย่อมๆที่ใส่ประดับนิ้ว บ่งบอกรสนิยมในการแต่งกายของผู้สวมใส่ค่ะ วัสดุเป็นแพลทินัมหากคุณลูกค้าต้องการขยายไซส์เพิ่ม ทองที่ใส่เพิ่มเข้าไปเป็น สิบแปด เค ขาวนะคะ การปรับไซส์ไซส์ละ สี่ร้อย บาท ระยะเวลาในการปรับไซส์ หนึ่งถึงสอง วัน เมื่อปรับไซส์เสร็จทางร้านจะถ่ายหน้าตาสินค้า ให้คุณลูกค้าตรวจชมว่าเป็นเบอร์สุดท้ายตามที่ลูกค้าแจ้งไว้ค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้ทับทิมพม่าประดับเพชร เรือนแพลทินัมหนักรวม ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กรัม เป็นงานของประเทศญี่ปุ่นที่ตอกกะลัดเพชรและพลอยไว้ที่จี้และขั้วจี้ค่ะ ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดเก้าสอง กะรัต และทับทิมพม่ารวม ห้าจุดห้าหนึ่ง กะรัต ขั้วจี้เป็นขั้วจี้ไหหลำเปิดได้ขนาด ศูนย์จุดเก้า มิล ชิ้นงานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดสี่ เซน สูง สี่จุดห้า เซน สายแพลทินัม แปดร้อยห้าสิบ สายยาว สิบห้าจุดเจ็ดห้า นิ้ว ตะขอพวงมาลัย ยกชุดราคา ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท งานดีไซน์สวยได้ทับทิมสีสดและประดับเป็นรูปทรงดอกไม้ จี้ขนาดใหญ่ขนาดเล็กกว่าเหรียญห้าบาทเล็กน้อย ขั้วจี้ขนาดใหญ่มากใส่กับสร้อยคอหรือโชเกอร์ก็ได้ค่ะ ต่างหูเพชรดีไซน์ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า คูณสูง สามจุดแปด เซน ราคา สามหมื่นสองพัน บาท เป็นชิ้นงานดีไซน์สวยและหน้างานขนาดใหญ่ค่ะ ประดับด้วย สิบแปด เค ขาวหนักถึง เจ็ดจุดห้า กรัม ดีไซน์สวยทันสมัยดูไม่ซ้ำใครค่ะ หน้างานขนาดใหญ่ใส่ประดับแล้วดูเด่นสะดุดตา ไม่ว่าจะรวบผมหรือปล่อยผมก็ดูดี ดูสวยเด่นในระยะไกลเมื่อถ่ายรูปหรือเมื่อพบปะผู้คนค่ะ แหวนเพชรแถว เรือนปาหะหนัก ห้าจุดสอง กรัม ประดับเพชรเกสรแนวกลาง ห้าเม็ดห้าสิบ ตังค์ และขนาบด้วยเพชรกุหลาบ ยี่สิบสอง เม็ด ยี่สิบสอง ตังค์ ทั้งชิ้นงานเพชรรวม ศูนย์จุดเจ็ดสอง กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้เป็นงานโบราณที่นำเพชรกุหลาบมาประดับร่วมกับเพชรเกสร ได้เพชรเกสรแนวกลางเม็ดใหญ่ขนาด สิบ ตังวางเรียงราย หน้าแหวนประดับเพชรยกชูสูงขึ้นและนำเพชรกุหลาบมาขนาบข้าง หน้างานดูสวยมีมิติค่ะ เป็นงานโบราณที่ดูวินเทจมีเสน่ห์ ใส่แล้วดูคลาสสิกตลอดกาลค่ะ แหวนแถวได้รับความนิยมนำมาใส่ในโอกาสไหนก็ดูดี เชื่อกันว่าการใส่แหวนแถว นำพาซึ่งโชคลาภโดยเฉพาะการค้าขายจะทำให้ลูกค้าเรียงแถวเข้ามาค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้ไพลินซีลอนล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดแปด กรัม ไพลินซีลอนพร้อมใบเซอร์ ล้อมเพชรกลม สิบ เม็ด เพชรมาคีที่ขั้ว สาม เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชร สิบสาม เม็ด รวม ศูนย์จุดหกหนึ่ง กะรัต จี้ขนาดกว้าง หนึ่ง คูณสูง หนึ่งจุดเก้า เซน ขั้วจี้เป็นขั้วจี้ไหหลำเปิดได้ขนาด สามจุดห้า มิล สายยาว สิบห้าจุดเจ็ดห้า นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ยกชุดราคา สองหมื่นสี่พัน บาท เป็นงานของญี่ปุ่นที่ได้ไพลินซีลอน ล้อมเพชรขาวและนำเพชรทรงมาคีมาประดับที่ขั้วเพิ่มให้ชิ้นงานดูมีความพิเศษยิ่งขึ้นค่ะ ขั้วจี้มาอย่างใหญ่และทำขั้วจี้เปิดได้ ขายยกชุดไปด้วยกันทั้งสร้อยและจี้ค่ะ ชิ้นงานขนาดย่อมๆ ใส่ในชีวิตประจำวัน หรือใส่ห้อยติดคอก็เสริมให้การแต่งกายดูดีค่ะ ต่างหูมุกเซาซีสีขาวตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบเอ็ดจุดแปด กรัม ประดับมุกเซาซีขนาด สิบสาม มิล เพชร สิบ ตัง แปด เม็ด รวม ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัต ชิ้นงานสูง สองจุดเจ็ด เซน ราคา สามหมื่นสี่พัน บาท เป็นงานดีไซน์สวยที่ทำด้านบนเป็นใบ cover สี่แฉก และประดับเพชรเม็ดใหญ่ขนาด สิบ ตังค่ะ เพชรขาวเล่นไฟดี ใบ cover สี่แฉกมีความหมาย แฉกแรกหมายถึงความหวัง แฉกที่สองคือความเชื่อมั่นและศรัทธา แฉกที่สามคือความรัก และแฉกสุดท้ายคือความโชคดี โชคลาภ นับเป็นโชคสี่ประการมงคลในชีวิตค่ะ งานดีไซน์สวยมีความหมายและได้มุกเซาซีเม็ดใหญ่ด้วยค่ะ จี้เข็มกลัดนพเก้าประดับเพชรลูกโลก งาน เค สองสี เก้า เค ปาหะหนัก หกจุดหนึ่ง กรัม ชิ้นงานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดแปด เซน จี้สูง สามจุดแปด เซน รวมขั้วจี้ ขั้วจี้กว้าง สามจุดห้า มิล ก้านกลัดยาวแหลมคมระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นงานโบราณที่ได้เพชรลูกโลกเม็ดกลางขนาดใหญ่ค่ะ พลอยนพเก้าตามตำราและชิ้นงานขนาดใหญ่ ใกล้เคียงเหรียญ สิบ บาท เป็นงานอเนกประสงค์ใช้เป็นจี้หรือเป็นเข็มกลัดก็ได้ค่ะ ได้ความสวยงามและยังเสริมสิริมงคลให้กับผู้สวมใส่ เพราะมีความเชื่อมายาวนานว่านพเก้าสามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและดึงดูดความโชคดีให้กับผู้ครอบครองค่ะ เนื่องจากความสวยงามของอัญมณีมีค่า เก้า ชนิด นพเก้าเคยถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการทูตในการเสด็จประพาสยุโรปของรัชกาลที่ห้าด้วยค่ะ แหวนปูโบราณงานสามสี ทับทิมมรกตเพชรกุหลาบ เรือนทอง เก้าเค หนัก สามจุดหก กรัม ประดับเพชรกุหลาบ สิบหก ตัง หน้าแหวนขนาดกว้าง สองจุดหนึ่ง คูณสูง หนึ่งจุดหก เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ชิ้นนี้เป็นงานโบราณแท้เก่าเก็บสภาพมาแบบยังมีตะไคร่อยู่นะคะ สำหรับท่านที่นิยมสะสมงานโบราณ ชิ้นนี้เป็นงานทรงคุณค่าที่ผ่านกาลเวลาอันยาวนาน งานมีความสวยละเอียดประณีต ดีไซน์รูปทรงเป็นปู ก้ามปูและขาปูมีรายละเอียดค่ะ นำมรกตประดับที่ก้ามปู ตาและกระดองปูประดับด้วยทับทิมค่ะ ชิ้นงานนี้หากคุณลูกค้าต้องการให้ล้างทำความสะอาด งานจะดูเหมือนใหม่ ทางร้านยังคงสภาพเดิมไว้ เพราะการทำให้สินค้าเก่า ดูผ่านกาลเวลายากยิ่งกว่าการล้างค่ะ ชิ้นสุดท้ายต่างหูเพชรกระจุกตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปดเค หนัก สี่จุดห้า กรัม ประดับเพชร ห้า ตัง สอง เม็ด สี่ ตัง หก เม็ด สาม ตัง หก เม็ด และเพชรบริวาร ทั้งชิ้นงานเพชรรวม หนึ่งจุดศูนย์แปด กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่ง คูณสูง สองจุดห้า เซน ระบบล็อกแบบตัวหนีบหางกระรอก ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท งานสวยทันสมัยเพชรขาวเล่นไฟวิบวับ เป็นงานที่หยิบจับมาใช้ได้บ่อยๆค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ